สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าสมพิษกะมาถ่ายเห็ดอีกเห็ดชนิดหนึ่งที่กินได้เนาะค่ะ ไปต้มน้ำชากินค่ะ เป็นยาสุดวิเศษเลยค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดหางไก่ยวงเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยยุงกัดเฮียพี่น้อง เห็ดหางไก่ยวงเด้อค่ะ เอาไปต้มน้ำชาค่ะ เนี่ยค่ะ ต้มกินสดๆก็ได้ แห้งๆก็ดีค่ะ มันน้อยป้าก็บ่อยากเก็บมันได้หรอกค่ะ เพียงแต่ป้าถ่ายให้เบิ่งซื่อๆค่ะ เนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้กินได้เด้อค่ะ เห็ดหางไก่ยวงค่ะ มันมีหลายลายเด้อค่ะ บ่แม่นมีแต่ลายเดียว ป้าพามาเก็บเห็ดอีกเนาะค่ะ หาซอยกันแน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดเห็นเอิ้นบอกป้าแน่จ้ะ ป้าตาบ่ดีดอก พ่อใหญ่ลาวยังได้เด้ ป้าบ่ค่อยได้แหมจ้ะ <laughs> มีแต่เห็ดอันนี้ล่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ยเห็ดสีม่วงๆเห็นไหม เนี่ยเห็นบ่ งามงามตอนนี้เพิ่นออกมา นี่กำลังออกน้อยๆเนี่ย เห็นบ่ เนี่ย มาพี่น้องมาย่างหา อันนี้ก็แม่นเห็ดสีม่วง พ่อใหญ่ลาวเอาอยู่ นั่น ลาวว่าหมู่ลาวบอกว่าให้เก็บไป มันกินได้ว่าซั่นลาวว่า ฮะ ลาวสิเอาไปกินลองเบิ่ง Hier, ich hab noch eine schöne. Wenn du willst, hier.
Ja.
Guck mal.
Ja, gut.
Gucken, wie du schneiden. พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดดีดีเด้ เห็นบ่ บายบายนี่ โอ้ย เห็ดสวยเชิญนะ เบิ่งพี่น้อง Ja, ja. ป๊าด เพีย แหล่เปิดๆอยู่ Hier, vier sehr schön hier. เห็นบ่ เว้ย ผู้ขาให้เก็บจั่งซี้ พี่น้อง มันเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ ผู้ขาสิเบิ่ง ผู้ขาบ่ซิมดอกเด้อพี่น้อง ให้หมู่ลาวกินซะก่อน <laughs> ใส่ล่ะ ไปทางไหนล่ะ เพีย พี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ลาวก็เลือกเอาแต่ดอกงามๆ เด้ โอ้ ดอกน้อยๆ เก็บไปให้พ่อใหญ่กันนะ แท็กซี่ ให้นกอันแบกพอลิง พี่น้อง เลาะไป โอ้ย โอ้ย เลาะไปเลาะมาได้แล้ว นี่ เห็ดแบกพอลิง นี่ดอกอ่อนมันนี่ นี่ต้มจืดแซ่บขนาด ที่ป้าเอาอันดอกใหญ่มันต้มเป็นน้ำชา แต่อันนี้ป้าจะไปต้มจืดกิน เดี๋ยวป้าสิสู่กินเนาะค่ะ นี่ แบกพอลิง แบกเคนพอลิง ตาลายบ่พี่น้อง ป้าละบ่มีเห็ดถ่ายให้เบิ่งหลายๆ คือเขาเนาะ แต่ว่า มา มา มาหาซอยนะกันเด้อ น้องจ๋า ใส่ละ เห็นอยู่แหม ว่าหันย่างมาบัดหาย เห็ดนี่ก็แปลกเนาะ <laughs> เฮ้ย แต่ก่อนนี่มันก็บ่อึดละ เดี๋ยวนี้ธรรมชาติมันก็เนาะ เพีย เพียพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่น เห็ดเหลืองเพิ่น เห็ดน่ะมีหลายโพดอยู่ในป่าพี่น้อง แต่ว่า โอ้ย อีเหลืองก็เฒ่าแล้ว อีกดอกหนึ่ง มันพอกินได้อยู่ดอกนี่ ไปนึ่งใส่ปลาพอดีเลย เอียบปลาไว้อยู่บ้าน นี่ เห็นบ่ กินได้เห็ดอันนี้ โอ้ย มันเฒ่าเนาะพี่น้อง มึงแน่ เอ้ย ได้แล้วดอกยัง ดอกเด็กน้อยได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> เอื้อ เพียพี่น้อง เพียอีกดอกหนึ่ง ให้พ่อใหญ่เฮ็ดความสะอาดให้ เก็บไปซะก่อน <laughs> เก็บดอกหนึ่ง <laughs> เพีย โอเค พี่น้อง โอ้ย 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 ยุงก็กัด โอ้ย เป็นห่าได้เถอะ ยุงนี่ก็ได้ สามสี่ดอก บ่น่าเชื่อว่า พี่น้อง เห็ดน้ำหมาก พุ้นดอกหนึ่ง เห็ดสีเหลืองนี่ รสชาติขมๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าขมอำลำแซ่บค่ะ เนี่ย ขมๆ แซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นขมบ่เป็นตาแซ่บเด้ ขมแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ป๊าด พี่แม่เบิ่งแน่ งามๆ แหมพี่น้องจ๋าเบิ่ง พี่แม่ พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง พี่ ว้า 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 Hast du schön sauber, ja? พี่น้องจ๋า เห็นแล้วหลายดอกเลยบาดนี้ เฮีย นี่มาแบกเข็นพ่อเลี้ยงผู้ขาได้แล้ว เพีย พี่น้อง ว้าย โอ้ย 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 ตามหาอยู่จนเมื่อย ได้แล้วนี่เห็นบ่ งาม นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง แบกเข็นพอลิง ดอกอ่อนค่ะ เอาไปต้มจืดค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้ป้าเอาไปตากแห้ง ไว้ถ้าต้มชากินได้ปีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ได้อีก <laughs> โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง มันสิเกิดอยู่นำมัน ขอนแบกสี ขอนไม้สีขาวๆ จั่งซี้เด้อค่ะ พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวป้าเก็บกัน โอ้ย เนาะ บ่งามปานใดอันนี้ ใส่ถุง นี่กำลังออก นี่ พี่น้อง ไปเฮ็ดซุป นี่แซ่บ นั่นพ่อใหญ่นึงเอาให้นะ นั่น นั่นล่ะ เอาใส่นี่ก็ได้ นี่เลย <laughs> คนอ้วน ป้าอ้วน นี่นะ พี่น้อง นี่ค่ะ หงายเบิ่งดูล่ะ ทัชชี ไปพี่น้อง หาต่อ นี่ เพีย Schatzi, ich hole diese Weg. โอ้ย พี่ เห็ดเหลือง มันเฒ่าแล้วพี่น้อง มาเบิ่งต่อค่ะ ถ่ายจัก 20 นาทีแน่เด้อจ้ะ อันนี้ ย่างหาไปเรื่อยๆ เพีย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย หักซ้ำ แต่ว่ายังงามอยู่ เอาอยู่ ยังงาม <laughs> พี่น้องจ้า คือบ่เห็นสตานพิวเซอร์คือเพิ่นแน่ อันบ้านเพิ่นเฮ็ดโจโก้เก๋ๆ อยู่ บ้านผู้ข้าดอกเดียวก็บ่เห็น เห็นแต่เห็ดแปลกๆ นี่ล่ะนี่ เห็นว่านี่ พู้นน่ะ บ่อึด เห็ดม่วงเพิ่นกำลังขึ้นเนาะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ อุ้ย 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 ว่าติ นี่ เห็ดขอนขาวพี่น้อง จั๊วะเลย ว่าผู้ข้าบ่เอามันหน่อย หรืออาจสิบ่แซ่บ พู้น เบิ่งในเห็ดสีม่วง นี่อีกพี่น้อง เห็ดนี่ นี่อีกลายหนึ่งของไอ้เห็ดหางนกยูงเนาะค่ะพี่น้องนี่ มันมีหลายลายเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดอันนี้มีหลายลาย กินได้ค่ะ ต้มชากินเป็นยา หอมแซ่บ หอมแซ่บค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่เห็ดเผิ้งดอกนึงมันเน่าแล้วมั้งนี่ เห็นว่านี่ เฒ่าแล้ว นี่ จ้ะ เฒ่าแล้ว มาพี่กัน หาดอกน้อยๆ เพิ่น เห็นบ่พี่น้องคะ เห็นเอิ้นป้าแหน่เด้อ มีแต่เห็ดสีม่วงเลย เพีย บักงาม โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง เอาไปพ่อใหญ่กันนะ ดอกไหนสีงามๆ เลย เราเลือกเอาแต่ดอกงามๆ เห็นบ่ งาม งามอยู่ดอกนี้ ไปแล้ว พี่น้อง ไปตัดขามันออก ป๊าด พี่ เห็ดสีม่วงเนาะ โอ้ย เห็ดน้ำหมากดอกนี้ก็เฒ่าแล้ว เห็ดนาแลนาแดงนาดำ สีม่วงพอเฒ่ามาเพิ่นก็กลายเป็นสีนี่ สีหยังล่ะ น้อยๆ ก็ม่วงอ่องป่องอยู่ เฒ่ามากลายเป็นสีหยังบุ แม้แต่เห็ดก็ยังเปลี่ยนแปลงสีเนาะพี่น้อง ภาษาก็คน เพี้ย โอ้ย เป็นเครื่องต่างๆ อยู่ เพี้ยพี่น้อง ป๊าด พุ้น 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 อยู่ทางในพุ้น เรื่อยๆ เรื่อยๆ แม่นหมด ป๊าด คือบ่พ้อเห็ดอันกินได้แน่ แซ่บๆ นี่ เห็ดแซ่บๆ นี่ก็เห็ดแหล่ ป๊าด เป็นนานอยู่พุ้นพี่น้อง พุ้น พุ้น เห็นบ่ พุ้น พุ้น โอ้ย ออกไปซะ ออกไปดอก ว้าย โอ้ย หกโพดไปยุง เอาดอกงามๆ ไปพ่อใหญ่ เอาเก็บไปให้หมู่แล้ว โอ้ พี่น้อง พ่อใหญ่ได้ดอกบักใหญ่ แบล็คฟอลลิง พี่น้อง เห็นบ่ แบล็คแอนด์ฟอลลิง เห็นบ่ ป้าได้ โอ้ย ไป โอเคค่ะพี่น้องจ้า ยุงหลาย ออกจากป่าหาย่างตัว โว้ ไป
Einfach hier raus, ja?
Ja. เห็ดเหลืองอีกดอกหนึ่ง อ้าว เฒ่าแล้ว ป้าบ่เอาแล้ว ที่จริงมันก็พอมีเห็ดอยู่ดอกพี่น้อง ป่ามันรก มันเลยเหลียวบ่เห็นจ้ะ เห็นแต่ที่มันเป็นสีสันนั่นล่ะจ้ะ <laughs> ซุมสีเดียวกับใบไม้นี่ ได้สี่ห้าดอก Ja, Schatzi, nehm. โอเค พ้ออีกแล้วเห็ดอีเหลียง มันเฒ่าแล้วพี่น้องเบิ่ง Schon alt.
Ja. Lass mal. Komm mal.
Hier schon alt. มันเฒ่าแล้วนะ เพียดอกหนึ่งมันเฒ่าแล้ว คนก็เหยียบ เห็ดอีเหลียงขมอลำแซ่บ โอ้ย พุ้น มีแต่อีม่วงล่ะที่เต็มอยู่ พุ้ย หาอี ขอโทษเด้อพี่น้อง ป๊าด เห็ดอีเหลียงผู้ข้า เฒ่าถิ่มหมดเบิ่ง อ่ะ ดอกนี้ได้อยู่ นี่ ดอกนี้ ได้อยู่ เหลียงเฒ่าถิ่มหมด เสียดายเด้วะ Schatz, wo raus? Da raus? Ich hab gedacht, hier raus. ห่วย หลงป่าหน่อยๆ หนึ่ง Komm, wir gehen gleich Weg zurück. อู้ย เพียพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดอีม่วงน่ะ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ พุ้นน่ะ บ่อึด เห็ดอีม่วง เพีย ย่างต่อ <laughs> บ่มีเห็ดกะถ่ายป่าสู่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย เบิ่งแหน่พ่อใหญ่ ดอกบักใหญ่ พุ้นน่ะ
Schon kaputt, wenn noch nicht. Die lag schon auf dem Boden.
มันเฒ่า โอ้ย นั่นล่ะเห็ดอันนั้นนะ หาเห็ดอันนั้นล่ะ พ่อกะเฒ่าชินซะ อ่ะ พ่อใหญ่ก็แปลก คนมันล้มก็บ่เอา สิมันนั่งโจโก้อยู่จั่งสิเอา <laughs> อย่าเอา อย่าเอา มันล้มแล้วพะนะ เฮ้ย ฝรั่งนี่ก็คุ้มนี่ เห็ดล้มอย่าเอาพะนะ ให้เอาเห็ดยืนตั้งอยู่พะนะ ห่วย ลมมันมามันก็ล้มเนาะพี่น้อง เพีย แม่นนะ เบิ่งพี่น้อง ป่ามันเป็นจั่งซี้แหม นี่แหม แล้วพี่น้องได้หาเห็ดเนาะ ฮะ มีแมง อย่ามีแมงเด้อ ยุงหลายคัก หาทางออกสองเฒ่าบัดนี้ โอ้ย ป่าเมืองนี่เนาะ มาออกพี้พ่อใหญ่ Komm her. Da. Da raus. โอ้ย ไปอีเหลียงดอกนะ Hier. Schon Weg gefunden? Okay, dann fahr. Dann gehen wir. โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ